อ่าแล้วกลับมาอีกครั้งครับผมกับกิจกรรมฮาโลวีนนะครับผมนะโอเครอบนี้ก็จะเป็นการฟาร์มการ์ดนะครับผมนะอ่ะอย่างที่รู้กันว่าโอ้โหคลิปวิดีโอที่แล้ว กว่าจะ drop คือลากเลือดกันเลยทีเดียวนะสิบสี่สิบห้ากรัมผมก็จำไม่ได้แต่แบบสามวันเลยนะสาม stream เลยกว่าผมจะได้มานะแบบ rate drop แบบ คอร์สน้อยๆเนาะโอเคครับผมก็หมวก อ่าเป็นหมวก costume ฮาโลวีน fox ear นะครับผมนะ ที่ซื้อขายก็ประมาณใบละสิบกว่า M หรือสองร้อยกว่าบาทนะ ตอนนี้ก็อาจจะราคาตกนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันก็เริ่มออกมา ละมันมาหลายวันแล้วเนาะมันเริ่มออกมาหลายใบแล้ว โอเค มีโอกาส อ่า คือที่ให้เนี่ยจะเป็นเพิ่ม อี พี drop นะ แปดเปอร์เซ็นต์ เป็น costume ส่วนหัวนะ แล้วก็มีโอกาส drop อ่าการ์ดอ่าตั้งแต่ตัว H A L O W E N นะ จริงๆแล้วถ้ามี E สองตัว L สองตัวก็จะรวม เป็นคำว่า Halloween ก็คือมีทั้งหมดเนี่ย อ่าเก้าตัวอักษร ไอ้คำคำว่า Halloween นะ อ่าเก้าตัวอักษรเนี่ยมันจะสุ่มได้หนึ่งครั้งนะ ใบมันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะใบก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นี่เป็นใบใบแบบนี้ อ่ะโอเคก็ เดี๋ยวไปล่ากันนะ กับหมวกใบนี้ผมมองว่ายิ่งกำจัดมอนได้เยอะแค่ไหนโอกาสที่จะได้การ์ดเนี่ยยิ่งเยอะขึ้น ก็น่าจะเป็นพวกมอน อ่าเยอะๆอ่าพวกแบบว่าตัวละครที่ skill หมู่ๆเนี่ยน่าจะเห็นผลมากกว่านะตัวผมเองก็เลยเอาแอดเนี่ย ไปล่าที่ไฮออก ตามหาการ์ดนะ เดี๋ยวดูว่าจะเก็บขยะไหมอาจจะไม่เก็บขยะลุยแต่การ์ดเลย ก็คือกดกำใส่แต่การ์ดเลยนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่า เอ่อ กัมเนี่ยมันมีผลไหม นะ เมื่อกำจัดผมว่ากัมไม่น่ามีผลนะ มันจะมาคูณตัวนี้ให้เหรอ เพราะอันนี้มันเป็นการ์ดที่ drop จาก จากตัวหมวกนะ เออ มันมันไม่ได้แบบว่ามันมาจากมอน คือมันเป็น item ที่ไม่ได้มาจากมอน แต่เป็น item ที่มีโอกาส drop จากหมวก ผมคิดว่า กัมเนี่ยไม่น่ามีผล ผมก็จะอาจอาจจะไปแบบไม่ไม่กดกัมละกันนะ เดี๋ยวไปลองให้ดูสักสองกัมนะ สักหนึ่งชั่วโมงดูว่าได้กี่ใบ แล้วเดี๋ยวไปดูถ้าคิดเป็นราคาขายเนี่ยจะประมาณกี่บาท นะ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวไปลุยกันใน map ฮะ ปรับเบอร์ให้เรียบร้อยก่อน อ่ะลุยกันเลยครับ หลังจากที่ buff เบิร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะไม่กดกำนะ ก็เดี๋ยว ลองลากๆดู อืม ออกกับตัวเล็กหน่อยเป็น Data ผม ก็ไม่รู้ว่ามันจะง่ายแค่ไหน เดี๋ยวขอกล้องใหญ่ๆสักกล้องนึงดูว่ามันอาจจะมี drop มาไหมนะ แล้วเดี๋ยวจบกัมเนี่ย ค่อยว่ากันอีกที โอ้ผมไม่ได้ลากนานแล้วนะ เออ ไม่รู้ว่าแบบ มุดไวหรือเปล่า ได้อยู่ โหอาจจะต้อง อาจจะต้องลากเยอะๆกว่านี้หน่อยดูแล้ว น่าจะไม่ได้ง่ายมากนะสำหรับตัวการ์ดอาจจะต้องกองใหญ่ๆหน่อยอะผมว่า กว่าจะได้แต่ละใบสองใบอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันมาทุกกองนะกองใหญ่ๆมาทุกกองมันก็ ก็ถือว่าดีนะใบหนึ่งเนี่ยเขาขายกันประมาณสี่หมื่นถ้าไม่ใช่ตัวอักษรซ้ำนะตัวอักษรซ้ำก็น่าจะลดมาครึ่งราคาอย่างตัว E กับตัว L ใช่ไหมน่าจะประมาณใบละสองหมื่น เออผมคิดว่า กองละสี่หมื่นหรอสิบกองนี่สี่แสนเลยนะ กองใหญ่ๆสิบกองแล้วแบบถ้ามัน drop มาทุกกองนี่สี่แสนเลยนะ ผมมองว่ากิจกรรมเนี้ยโอเคนะ ถ้าฟาร์มหาเงินนะสำหรับสายฟรีเนี่ยไปล่าหมวกมาสักใบหรือลงทุนซื้อมาสักใบเนี่ยเอามาฟาร์มแบบผมเนี่ยผมคิดว่า น่าจะหาเงินช่วงนี้ได้ดีอ้าวใครล่าบอสไม่รู้นะ เออ นี่ไง อุ้ยกองละสองใบ อุ้ยตัว A ด้วย ตัว A สองใบเลยนะ โอเคอย่างเงี้ยแปดหมื่นแล้วแค่กองเดียวแปดหมื่นคิดสภาพดิ โอ้สิบกองไม่แปดแสนหรอกำนึงอ่ะกำนึงได้เกินสิบกองแน่นอนอ่ะสามสิบนาทีอ่ะ เออแต่เราคิดเป็นเร่งแล้วกันเพราะเราไม่ได้กดกำเนาะไม่ต้องกดกำนะผมว่าไม่น่ามีผล อ่าโอเคเดี๋ยวรอดูฮะว่า อ่าจบเร่งแรกเนี่ยกับเร่งที่สองเนี่ยหนึ่งชั่วโมงได้ประมาณกี่ใบแล้วเดี๋ยวมาคิดราคา รวมกันที่เราฟาร์มได้เท่าไหร่อันนี้ผมจะไม่เก็บขยะนะเออโอเค อ่ะโอเคมา เร่งแรกผ่านไปแล้วนะบงบัฟหมดแล้วก็ได้มาประมาณ กี่ใบอ่ะ หกเจ็ดแปดเก้าใบนะจริงๆมันมีหลายกองที่แบบกองใหญ่ๆเลยแต่แบบว่ามุดไม่ทันนะก็เลยวิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆอาจจะได้เยอะกว่านี้นิดนึงนะแต่ว่าประมาณนี้แหละสำหรับผมนะ อ่าก็ มีตัว E กับ L เนี่ยน่าจะได้น้อย อืม E กับ L ก็น่าจะได้ประมาณครึ่งหนึ่งเพราะว่า เอ่อเพราะว่ามันมัน มันใช้สองตัวเนาะ drop สองเท่าเออความหาง่ายมันอะง่ายกว่าสองเท่าก็น่าจะครึ่งหนึ่งจากสี่หมื่นก็น่าจะเหลือใบละสองหมื่นถ้าคิดเป็นใบละสองหมื่นห้าใบก็หนึ่งแสนใช่ไหม ส่วนอันนี้ใบละสี่หมื่น สี่ใบ ก็แสนหก ก็ประมาณสามสี่แสน เออประมาณสามสี่แสน แต่จริงๆถามว่าล่าได้เยอะกว่านี้ไหมก็อาจจะเยอะกว่านะถ้าแบบว่า มันดวง drop ดีกว่านี้หรือว่าแบบลากไม่ค่อยพลาดอะไรอย่างเงี้ยเออก็อาจจะได้แบบ หกเจ็ดแสนก็น่าจะมีแหละอืมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูอีก อีกรอบหนึ่ง นะ เดี๋ยวผมเอาไปเก็บก่อน อันเนี้ย สองพันยี่สิบสามผมยังเก็บไว้อยู่เลย <laughs> เออเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยผมยังเก็บไว้อยู่เลยนะ อ่ะนี่ผมไปเก็บใหม่ แต่ไม่มีปีบอกอยู่อันนี้ไม่เกี่ยว โอเค ไปเดี๋ยวไปดูอีกกำหนึ่งว่าเป็นไงบ้าง อ่ะ รอบนี้ดูจาก buff เอาได้เลยนะ buff สามสิบนาทีเหมือนกันนะ ลืมกดเร่งไป โอเค รอบนี้เหมือนจะ drop ค่อนข้างดีกว่ารอบที่แล้วนะ รอบที่แล้วคือแบบโห เกี่ยมเข้มมาก รอบที่แล้วแบบไม่ค่อย drop เลย รอบนี้ได้หลายใบอยู่ เดี๋ยวลองไปดูหน่อย หมดละ หมดละกำหมดละ เอ้ย buff หมดแล้ว buff หมดละ มา ไปเดี๋ยวไปลองสุ่มดูสัก ทีสองทีไม่รู้ตัวก่อนครบหรือเปล่า อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับผมนะ ตัว L สอง L กับ E อ่า สอง สาม ใบละ สองหมื่น ก็ L กับ E เนี่ย หนึ่งแสน ส่วนใบอื่นใบละ สี่หมื่น ใช่ไหม ห้า หก สิบ สิบสอง อ่า สิบสองใบ ขอคูณแป๊บหนึ่ง สิบ เดี๋ยวนะ สิบสองใบ คูณสี่ สี่แสนแปด กับอีกหนึ่งแสนประมาณ ห้าแสนแปด นะ เออ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ ได้เยอะกว่านี้ไหมนะ แต่ละรอบ แต่ผมว่าก็ประมาณนี้แหละ เออ แต่ถ้าเป็นสายที่แบบว่า วี เอส อะไรอย่างเงี้ย เก็บขยะไปด้วยได้เนี่ย ผมว่าคุ้ม แต่ถ้าแบบเป็นแอดอย่างผมอ่ะ ไม่เก็บขยะแล้วเดิน หาแต่ตัวการ์ดเนี่ย ก็อาจจะ ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ อืม แต่ผมคิดว่าก็ ฟาร์มมาเล่นกิจกรรมมาลุ้นอีกทีก็ได้นะ โอเค น่าจะได้สักทีปะ อุ้ย สองทีปะ ตัว L สี่ ตัว E อ่า น่าจะได้สักสองที ต้องมีตัว N เพิ่มอีกใบหนึ่ง อ่า เดี๋ยวผมซื้อตัว N อีกใบหนึ่งแล้วกัน ตัว โห หกหมื่นเก้าเลยเหรอ นี่ร้านหนึ่งเขาสี่สิบกันนี่ ตัว N หนึ่ง น่าจะได้สองที อ่ะ สุ่มหน้าตาสุ่มก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ อ่า แล้วก็ มีของแรเนี่ย อ่ะ ล่างขวากีตาร์ บนซ้ายเนี่ยก็จะเป็น อ่า ชามที่เขาหากันให้ควักเลยนะ ตัวนี้ เฮ้ย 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 อืม เกินไปทีนึง อ่ะ ได้สักทีนึง ประมาณนี้ อ่ะ แล้วถ้าพอการ์ดไปครบก็ สุ่มรอบนึงมาซื้อเติมก็ได้ครับ สำหรับใครที่ขาดใบไหนอะไรอย่างเงี้ย อืม ตัว L ไม่มีแล้วนี่ นะก็เดี๋ยวฟาร์มเรื่อยๆนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมอาจจะ เอาที่ฟาร์มมาทั้งหมดเนี่ยมาสุ่มแบบหลายๆทีหน่อยนะอ่าแล้วก็อาจจะมีซื้อตรงซื้อเติมว่าไป ก็ลองดูฮะกิจกรรมนะ ถ้าใครไม่ได้ใส่ลุ้นก็เอามาขายได้ครับทำกำไรได้นะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับ drop ตัวการ์ดจากหมวก อ่า costume ฮาโลวีน Fox Ear นะครับ อ่ะก็พอได้นะ ถ้าลากเยอะๆหน่อยนะ ส่วนใหญ่ก็อยู่กับมอน เยอะๆนะ ลากมอนเนี่ยคุ้ม skill หมู่ๆเนี่ยคุ้มเลย โอเค โอเค เจอกันใหม่คลิปวิดีโอคลิปวิดีโอหน้านะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม